หลังจากที่เรา บีบไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราบีบไปเรียบร้อยนะครับพอเราบีบไปเรียบร้อยครับ เราก็ดันมาสุดเลยเนาะนะครับ พอดันมาสุดปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าเวลาเราลูดนะครับ ซ่อมตัวไหนเห็นไหม นะครับ ก็จะได้ละนะครับผม นะฮะนี่ก็จะติดสนิทเลย นะครับผมนี่ฮะ นะครับ ก็ใช้งานได้นะ ก็เป็นการซ่อมง่ายๆนะครับ ซ่อมง่ายๆฮะ นะฮะนี่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็ มาซ่อมนะครับซิปแตกกันนิดนึงนะครับ ผมก็กระเป๋าลูกสาวนะครับ ผมนะก็ใช้งานมานะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะอาการไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านเคยเจอหรือเปล่านะคือรูดมาแล้วเนี่ยมันไม่ติดนะฮะมันไม่ติดมันไม่เหมือนตัวอื่นนะตัวอื่นเนี่ยนะครับเขารูดแล้วก็ติดเลยนะฮะเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมรูดแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะรูดแล้วมันก็เห็นไหมนะครับไม่ติดนะครับ ทีนี้เราจะมาซ่อมกันง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะท่านไหนที่เจอปัญหานี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมนะจุดสังเกตนิดนึงครับก็คือว่าเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะฮะมันก็จะเขาเรียกมันจะอ้านะถ้าเราสังเกตนะครับนะมันจะมีด้านหัวมนตรงนี้นะครับนี่คือด้านหน้านะฮะเนี่ยหัวมนตรงนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็นะครับข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตรงนะครับด้านตรงนะครับตรงด้านตรงกับตรงข้างในเนี่ยระยะนะครับเขาเรียกว่าแกลบหรือช่องว่างเนี่ยนะฮะมันห่างนะฮะพอมันห่างปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่บีบหรือว่ารีดนะครับให้ซิปนะทั้ง2อันเนี่ยนะครับมาประสานกันนะครับผมวันนี้เราจะมาซ่อมกันนะครับโดยวิธีการก็คือว่าเราจะใช้คีมนะครับคีมปากแบนเล็กๆก็ได้ นะคีมปากแบนเล็กๆก็ได้นะครับบีบเอาด้านหลังนะจุดสังเกตคือด้านหลังนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาซ่อมกันนะครับตอนนี้ มันแตกนะมันแตกมันรูดยังไงก็ไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาซ่อมกันดูนะครับวิธีการก็คือเราจะต้องบีบนะครับด้านบนกับด้านล่างตรงนี้นะครับให้มัน เขาเรียกว่าเข้าไปสนิทกันนิดนึงเนาะเพราะว่าอันเดิมทีเนี่ยมันอาจจะอ้าพออ้าปุ๊บแล้วมันใช้งานไม่ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการเนาะนะครับ เราใช้คีมนะครับปากแบนนะครับคีมปากแบนก็คือตัวนี้ นะฮะตัวนี้หรืออาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็จะบีบนะครับเอาเข้าไปด้านล่างด้านบนเลยนะบีบเพื่อให้อย่างที่บอกที่ตะกี้ครับก็คือมันสมมุติว่ามันห่างประมาณนี้ใช่ไหมนะครับพอเราบีบไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามานะครับเข้ามาประมาณนี้จากเดิมห่างอย่างนี้นะครับพอบีบทั้งบนทั้งล่างมามันก็จะนะครับสนิทลงมานิดหนึ่งนะครับ นะครับลองดูครับถ้าเราไม่มั่นใจก็บีบทีละนิดก่อนก็ได้ นะครับเนี่ยบีบ เนี่ยนะฮะบีบลงไป หลังจากที่เรา บีบไปเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราบีบไปเรียบร้อยนะครับพอเราบีบไปเรียบร้อยครับเราก็ดันมาสุดเลยเนาะนะครับพอดันมาสุดปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าเวลาเราลูดนะครับซ่อมตัวนี้นะ นะครับก็จะได้ละนะครับผม นะฮะนี่ก็จะติดสนิทเลย นะครับผมนี่ฮะ นะครับก็ใช้งานได้นะก็เป็นการซ่อมง่ายๆนะครับซ่อมง่ายๆฮะ นะฮะนี่ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะครับผมก็ ง่ายๆครับสำหรับในส่วนของเกี่ยวกับการซ่อมนะครับผมนี่ ลองดูครับ นี่ฮะ ถึงสุดเลย นะครับ นี่นะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม โอเค นะครับผมประมาณนี้ ได้ละนะครับโอเคนะครับเพราะนั้นก็มาสรุปกันนิดนึงแล้วกัน นั้นมาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของการแก้ซิปแตกนะครับผมก็เวลาเราใช้มานานนะครับผมนะสังเกตมันมีด้านหัวกับด้านท้ายนะครับก็เราจะบีบนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายตรงนี้นะครับลงนะครับบีบด้านท้ายตรงนี้ลงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราบีบแล้วเนี่ยนะครับก็ถอยนะครับถอยลงมาให้สุดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ โอเคก็หวังว่านะครับผู้ปกครองทุกท่านเนาะที่ประสบปัญหาสำหรับซิปแตกนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็สามารถทำได้นะครับผมตามที่เราแบ่งปันนะครับผมไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับเทคนิคดีๆนะครับผมนะสวัสดีครับ